Giff News สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมการุณชังประยูรครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
กลับมาพบกันเช่นเคยครับในรายการ Giff News ครับ
ค่ะ
<coughs>
คุณการุณ
หืม
นี่แสดงว่าไม่ได้ดูแลตัวเองเลยในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้
ก็อากาศแบบนี้คุณคุณผู้ชมเองบางคนก็ป่วยเหมือนผมนี่แหละ
นี่ปวดหัวด้วย เป็นหวัด
มันมันมันเหมือนแบบ คันคออ่ะมือว่างไหมช่วยล้วงเข้าไปเกาคอ
โอ้ยไม่เอาหรอกสกปรกข้างนอกก็สกปรกข้างในสกปรกหนักกว่าอีก คราวนี้วันนี้ค่ะ มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง
ครับ
ว่า
มาเล่าเลยนะวันนี้
<laughs> คิดว่าจะไม่ทัก
อืม
<laughs> มีเรื่องมาเล่าให้ฟังอ่ะว่าอาการเจ็บคอหรือว่าคันคอแบบนี้โดยเฉพาะเวลาที่อากาศเปลี่ยนแบบนี้เนี่ยนะคะ
อืม อืม ครับ
สามารถแก้ไขได้ง่ายๆในครัวของเราเอง
ฮึ
เอาตะหลิวเข้าไปขูด
เอาช้อนขูดเลยเหรอคุณ
ไม่ใช่อ่ะเรามีพืชผักที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะคะ ที่จะสามารถช่วยแก้อาการเจ็บคอได้
หืม
จริงๆอ่ะเขาบอกว่าพืชชนิดนั้นเนี่ยคือกะหล่ำปลีม่วง
เฮ้ยทำหน้าตื่นเต้นด้วย ครับ จริงอ่ะ
สีม่วงๆอ่ะคุณ
เอ๊ะอย่างนี้เรากินส้มตำกับกะหล่ำปีม่วง
เขากินกันเหรอ
ไม่รู้
เขากินกะหล่ำปลีสีเขียวสีขาวอะไรเปล่าเออ
เอาเหรออ๋อกะหล่ำปลีม่วงที่เขาทำสลัด
ใช่นะคะสีม่วงๆนั่นแหละเขาบอกว่าอุดมไปด้วยสารไฟโตเคมีคอลค่ะแล้วก็ซัลโฟราเฟนนะคะกลูโคชิโนเลตค่ะเบต้าแคโรทีนค่ะวิตามินซีและกรดโฟลิกค่ะอ่าทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยนะคะ
อืม ครับ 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 อืม ครับ
มีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอแก้ไอ
อืม อืม
แถมสารอาหารในผักชนิดนี้เนี่ยนะ
ครับ
สามารถป้องกันเซลล์มะเร็งได้ด้วย
จริงเหรอ
โอ้
วันนี้กินน้ำกะหล่ำปีม่วงปั่นดีกว่า
เฮ้ยเขาบอกว่ามันอร่อยนะคุณ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ แต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ไม่ชอบกลิ่นผัก
ครับ เออใช่ บางคนแบบว่าพอเห็นไม่ว่าจะเป็นผักสีอะไรก็ก็ตามเนี่ยไม่ชอบไม่ชอบกลิ่นผัก
ไม่ชอบไม่ชอบเลยเออชอบผลักเพื่อนอย่างเดียว
อืมมีความสุข
แต่กินกินมีความสุข เขาบอกว่าให้เพิ่มรสชาติได้
อย่างไรครับ
ด้วยแครอทกับแอปเปิล
เออนึกภาพตามก่อนนะฮะ
เออ
แครอทแอปเปิลกะหล่ำปลีม่วง เออก็เป็นน้ำผัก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 รวมนะ
เขาบอกว่ามันอร่อยอย่างนี้ค่ะ ตามตามเขาเรียกว่าตามห้างนะ หรือว่าตามร้านที่เขาขายเครื่องครัวเนี่ยเขาจะมีเครื่องปั่นที่ใส่ใส่ผักผลไม้ลงไปอ่ะแล้วก็แยกกากแยกน้ำแยกอะไรของเขาเนี่ยนะ
ครับ ครับ อืม คือเรากินกาก
เออแล้วเอาน้ำให้คนอื่นกินเออดีจังเลยนะนะมามาอยู่บ้านดิฉันมาก็คือกากเนี่ยบางคนเขาก็ตักนิดนึงนะคุณผสมในน้ำ
เออใช่ <laughs> ครับ เออ
อ่าก็รับประทานได้
จะรู้สึกมีเนื้อมีหนังหน่อย
ถูกต้องเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ส่วนผสมเนี่ยง่ายมากเลยนะเขาบอกว่ากะหล่ำปลีม่วงหนึ่งถ้วย
ครับ หนึ่งถ้วยประมาณไหนฮะ
ก็ถ้วยแก้วหนึ่งอ่ะ
อ๋อแก้ว แก้วแก้วหนึ่งอ่ะแก้วหนึ่งแก้วหนึ่ง
อ่าแก้วหนึ่งอ่าแก้วหนึ่งแครอทหนึ่งแก้ว
อ่าแครอทก็แก้วหนึ่ง
อ่า แอปเปิลแดงหนึ่งถ้วยหนึ่งแก้วนี่แหละ
เออก็คืออย่างละแก้วสามแก้ว
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดบางบางท่านเนี่ยชอบกินรสเปรี้ยวนะใช้แอปเปิลเขียวก็ได้
ครับ ใส่มะนาวได้ไหม
ก็ได้นะแต่ว่าแอปเปิลมันจะได้มีเหมือนแบบเป็นกลิ่นกลิ่นของแอปเปิลอ่ะอ่า
อืม อ๋อ
เพราะว่าเขาบอกอย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่าแครอทกับแอปเปิลเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
มีสรรพคุณที่ช่วยเกื้อหนุน
อืม
เสริมคุณค่าให้ไอ้เจ้ากะหล่ำปลีม่วงเนี่ยทำงานได้ดี
คือเขาสนับสนุนกัน
ใช่ แคแครอทเองเนี่ยตัวเขาเองก็แก้ไอได้ด้วยนะ
อืม ครับ
นะ แถมยังมีสารพวกเบต้าแคโรทีนค่ะเออ
ครับ
แอปเปิลเนี่ยก็มีวิตามินซีสูงอ่า
อา
ช่วยแก้หวัด
ฮะ
แก้เจ็บคอไปในตัวด้วยเขาบอกว่าปั่นพวกนี้รวมกันค่ะแต่ก่อนปั่นอย่าลืมล้างนะ
ครับ ครับ <laughs> เอ๊ะ เหมือนรู้ตำได้ไหม ถ้าบ้านไม่มีเครื่องตำ
เห็นไหมฉันว่าแล้ว คือมันต้องล้างให้สะอาดก่อน
ครับ
แล้วบางคนเนี่ยเครื่องเนี่ยนะคะ อย่าไปใส่ใหญ่ๆลงไป
อา อา
มันต้องหั่นก่อน
คือซอย ซอยย่อยๆ เล็กๆก่อนอืม
ใช่กะหล่ำปลีม่วงเนี่ยก็ซอยก่อน
ครับ
แครอทแอปเปิลเนี่ยก็หั่นเป็นลูกเล็กๆก่อน
ครับ
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อน
อืมอืม ๆ ๆ
ใส่ลงไปแล้วก็ปั่น เอ่อ เขาบอกว่านำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยสกัดพร้อมกันโดยใช้เครื่องสกัดน้ำและกากเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
เมื่อได้น้ำแล้วเนี่ยแช่เย็นก็ได้นะ หรือเราจะเติมน้ำแข็งลงไปก็ได
ครับ ค้รับ
เออ แล้วก็เราก็รับประทานเข้าไป แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าเจ็บคออย่าไปเติมน้ำแข็งเยอะดีกว่า
อืม เออ ใช่
เนาะ
กินแบบว่าไม่ต้องเย็นมากนะครับ
ใช่ อันนี้อร่อยนะคะ เออฟังแล้วก็อยากทาน
ครับ
เราอาจจะเติมเกลือได้นิดหน่อย
ใช่
เป็นการทำให้รสชาติของเราเนี่ยดีขึ้น
ครับ ครับ ผมจำได้อย่างเดียวคุณลัคนาพูดมาทั้งหมดเนี่ยฮะ จำได้แค่ว่ากะหล่ำปลีม่วงเนี่ย ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ
อ่า
แล้วก็ในแครอทมันมีเบต้าแคโรทีน
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยแอปเปิลมันมีวิตามินซี
ใช่
ถือว่านอกจากจะบรรเทาอาการเจ็บคอแล้วนะครับ
ค่ะ
ยังช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย
ครบถ้วนนะ
เอ้า รวมถึงถ้ากินเขาเรียกว่าทานรับประทานกากของผลไม้เนี่ยนะครับ
ยิ่งดีใหญ่เลย
จะทำให้เรามีอะไรขับถ่ายได้คล่องมากยิ่งขึ้น
ใช่ทำให้ระบบขับถ่ายของเราทำงานได้อย่างปกติค่ะ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
แอปเปิลก็มีวิตามินซีสูงนะครับแครอทก็มีเบต้าแคโรทีนนะครับรวมถึงกะหล่ำปลีม่วงที่คุณมดบอกนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ช่วยในเรื่องของบรรเทาอาการเจ็บคอ
แก้เจ็บคออ่า
นอกจากบรรเทาอาการเจ็บคอแล้วยังมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับรวมถึงในเรื่องของความงามต่างๆนะครับเอาละครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็นสาระประโยชน์เช่นเคยครับ ที่เรานำมาฝากกับคุณผู้ชมครับ ผมการุณชังประยูรครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Giff News.